ได้ใส่หน้ากรรมการเลยฮะที่ตรวจรถนะฮะใส่หน้ากรรมการ พร้อมครับเลนหนึ่งเป็นสองเก้าสองครับ เอา เลนหนึ่งเป็นสองเก้าสองนะฮะเลนสองเป็นหนึ่งสองสามครับเลนที่สามเป็นสองสองหกครับ พร้อม เปิดสวิตช์เลยครับ วางเลยครับเดี๋ยวผมยกให้นะวางเลยครับ รอบชิงชนะเลิศรุ่น Japan Cup นะครับไปแล้ว รู้เรื่องแน่นอน หลุดไปสองเหลือคันเดียวครับสองคันนี้หลุดพร้อมกันนะฮะ มีสตาร์ทครับมีสตาร์ทครับ เขาวิ่งไม่ครบสามรอบนะฮะ รอบชิงเลยไม่เป็นเอกฉันท์นะครับไม่ทำฐานฮะไม่ทำฐาน เดี๋ยวเดี๋ยว รอบนี้นะครับหลุดก่อนนะฮะที่สามเลยนะครับหลุดก่อนที่สามเลย ใช่ครับรอบนี้ใครหลุดก่อนคือที่สามเลยนะครับ ก็มันวิ่งไม่ครบนะอันนี้มันเป็นกฎของรอบชิงอยู่แล้วครับ โอเคครับมาครับเริ่มกันใหม่ฮะ เดี๋ยวผมยกให้นะ
แม่หลุดได้ไงวะ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ หลุดก่อนที่สามเลยนะคันที่เหลือไม่ต้องวิ่งครบนะครับ เหลือคันสุดท้ายเป็นแชมป์ไปเลยฮะ โอเคครับเปิดสวิตช์เลยครับ รอบชิงชนะเลิศเรียตานะครับ อยู่ครบครับคันนำคือ คันนำคือบอมนะครับ สองคันหลังดูดีๆฮะรอบที่สองของบอมครับ เรียบร้อยบอมที่หนึ่งครับ พี่อนุสราที่สองนะครับพี่ออฟที่สามนะฮะ เป็น รางสามได้ที่หนึ่งนะครับ รางสามที่หนึ่ง พี่อนุสราที่สองนะครับพี่เอ่อพี่ออฟ RGB ที่สามนะฮะ
สุดยอดเลยพี่เลยรอบเมื่อกี้นี่ กูดเลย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 